ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว CC ครีมกันค่ะ หรือว่าครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นผสม CC ครีมกันนั่นเองนะคะ ซึ่ง CC วันนี้ที่ดิฟหยิบมารีวิวนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Glossy Glow CC Cream นะคะครีมกันแดดผสมรองพื้นที่จะช่วยให้กลมกลืนกับผิวหน้า แล้วก็ทำให้ผิวหน้าดูนวลเนียนขาวขึ้น 1-2 ระดับในทันทีนะคะ ก็นี่จะเป็นหน้าตากล่องแพคเกจจิ้งต่างๆของเขานะคะ ปริมาณของเขาอยู่ที่ 10 กรัมนะคะเพื่อนๆราคาอยู่ที่ 169 บาทต่อ 1 กล่องนะคะ อันนี้ก็คือเทียบเคียงราคาจากข้างกล่องให้เลยนะคะ ซึ่งเขาบอกด้วยว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีซิลิโคนนั่นเองค่ะอาจจะเป็นหลอดสีชมพูแดงน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็สีเดียวกับกล่องเลยเนาะด้านหลังของกล่องก็จะมีรายละเอียดต่างๆ บอกเหมือนข้างกล่องเลยนะคะ ถ้าทิ้งกล่องไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะจำรายละเอียดข้อมูลต่างๆไม่ได้นะคะ ก็คือสามารถทิ้งกล่องได้นะคะ แล้วก็เก็บตัวหลอดไว้ใช้งานอย่างเดียวได้เลยนะจ๊ะ ในส่วนของหัวหลอดนะคะ ก็จะเป็นหัวหลอดเหมือนหลอดบีบทั่วไปอะทุกคนไม่ได้มีหัวแหลมๆออกมานะคะ ก็จะเป็นหัวทูๆสั้นๆแบบนี้เลยนะ เนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นเนื้อครีมสีเบจแบบนี้นะคะ เนื้อครีมมีความลื่นๆนะคะ เกลี่ยไปแล้วให้ความรู้สึกแบบว่าแตกตัวเป็นน้ำนิดๆแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเหลวมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลยทุกคนไม่มีกลิ่นครีมไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ ทุกคนตัวนี้เนาะไม่ว่าจะใช้ครีมกันแดดในรูปแบบไหน เรายังจะยึดหลักนี้นะคะสองข้อนิ้วแบบนี้ ซึ่งเอาจริงๆสองข้อนิ้วแบบนี้มันก็ยังน้อยไปอยู่ดีนะ เวลาดิทาครีมกันแดดดิจะแบบบุกเยอะๆหนาๆมากๆเลยจริงๆอะเราจะใช้ครีมกันแดดให้มันมีประสิทธิภาพอะทุกคน มันก็ต้องใช้ตามปริมาณที่มันเหมาะสมนะคะ มีความขุยนะ มีความขุยบนหน้านะ หนึ่งข้างแบบไม่จกตานะ หนึ่งข้างจริง แล้วก็ดูสิ่งที่ได้ โอเค ถ้าปัดขุยๆออกแล้วก็คือจะมีที่แบบเป็นคราบๆเห็นปะเนี่ยถ้าดิบเอามือลูบซ้ำอ่ะ มันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ย เอาแบบ no skincare เลยไหม ฝั่งหนึ่งนะ เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มาโทษว่าแบบพอหน้าลงสกินแคร์มาแล้วก็แบบ ทาแล้วมันเป็นขุยเป็นคราบอะไรอย่างงี้นะ จะได้ไม่ต้องแบบมาโทษกันนะ อีกข้างหนึ่งนะ ลงแล้วนะ หน้ายังมีความแบบชื้นอยู่นะ โอเค นี่คือด้านที่เช็ดผิวนะคะ เช็ดสกินแคร์ที่ทาไว้ออก มันก็ยังมีอะทุกคน เป็นคราบๆตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็บนหน้าผากว่าไม่ได้มีเยอะเท่า ไม่มีเยอะเท่าข้างที่ดิบลงสกินแคร์ไว้ก่อน ก็แสดงว่ามันมีผลกับสกินแคร์ตัวที่ดิบใช้อยู่นะคะ ก็เลยทำให้ผิวอะมีความแบบเป็นคราบแล้วก็ดูเป็นขุยบ้าง ก็อาจจะมีส่วนผสมตรงไหนที่มันไม่เข้ากับสกินแคร์ตัวที่ดิบใช้อยู่อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เราก็มองข้ามเรื่องของสกินแคร์ที่มันผิวเป็นขุยไปนะคะ เพราะว่าข้างนี้ดิบเช็ดออกให้แล้ว มันไม่ได้แบบเป็นขุยหรือว่ามีผลอะไรแบบนั้น ซึ่งใครชอบความ tone up ความสว่างของผิวตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้ต้องการความสว่างกับผิวแต่ต้องการความกันแดดตัวนี้อาจจะต้องมองข้ามไปนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสว่างมาก แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าผิวเข้มกว่าดิบอาจจะไม่ตอบโจทย์เลย มันอาจจะเทาได้นะทุกคน เพราะว่ามันดูสว่างไปจริงๆสำหรับดิบนะคะ ก็นั่นแหละ อันเนี้ยเอามาลองให้ได้ดูกัน เพราะว่าส่วนตัวเห็นรีวิวเยอะมาก แล้วก็อยากรู้ก็เลยมาลองนะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าสีมันก็ไม่ได้เข้ากับตัวเองขนาดนั้น นอกจากว่าเป็นวันที่ใส่เสื้อผ้าปกปิดผิวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะเหมาะกับตัวเองนะ ถ้าดูจากนิ้วมือต่างๆ แล้วก็จะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างไม่ตรงกับผิวอะตัวเองนะคะ แต่ว่ามันตรงปกนะ คือเพราะเขาเคลมมาแล้วว่ามันจะสว่างกว่าผิวแน่นอน 1-3 ระดับนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ผิดคำเคลมไม่ได้ผิดอะไรเลย ซึ่งเนื้อครีมต่างๆเกลี่ยง่ายใช้งานง่ายมากๆ จะเห็นความต่างของด้านที่ลงสกินแคร์กับด้านที่ไม่ได้ลงสกินแคร์เลยว่าผิวมันสวยอะทุกคน ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความ tone up ต่างๆนั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ